รีวิวไฟในห้องหน่อยโห ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟอย่างนี้นะคะใครผ่านไปผ่านมาเฮ้ยศาลพระภูมิหรือเปล่ามาวิงมาแวบไฟข้างล่างเตียงเป็นสีทุกคนไม่ใช่สีธรรมดาแต่เป็นสีชมพู ห้องใครมันจะปังปุริเย่ไปได้มากกว่านี้จ้าระหว่างไลฟ์ไปถ้าเกิดเห็นแบบเฮ้ยน้ำหนึ่งนั่งยิ้มเป็นอะไรหรือเปล่าอารมณ์ดีอะไรหรือเปล่าแบบอยู่ดีนั่งยิ้มไปเฉยๆก็ไฟช็อตจ้าไฟดูดนะจ๊ะดวงนี้จ้าดวงนี้พังจ้ะอันนี้ฝากไปถึง Official
ヘビーローテーション。
สะสะสวัสดหวัดดีจ้า ฮาสเพนยามาลิลินกันมา พี่หมีหายป่วยแล้วยังหรือยังคะหายแล้วค่ะใจคิดว่าหายแล้วแต่ว่าเออก็หายแล้วแหละเพราะว่านี่มีชาเย็นคือไม่ได้กินน้ำเย็นนานมากคือหนูไม่ได้กินน้ำเย็นแบบตั้งแต่โรดโชว์คราวที่แล้วก็มาอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมแล้วนับจากโรดโชว์ไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเกือบสองสามอาทิตย์ที่ไม่ได้กินน้ำเย็นวันนี้ก็เลยแบบอ่ะไหนๆวันนี้ไม่มีน้ำมูกไม่มีเสมหะอาจจะมีนิดๆหน่อยๆอะไรแต่แบบขอกินให้ชื่นใจแต่ทุกคนไม่ต้องดุหนูนะคะว่าแบบเฮ้ยยังไม่หายดีแล้วกินน้ำเย็นในนี้คือมีน้ำเย็นแค่แบบสี่ห้าก้อนเองหมายถึงตอนนี้สี่ห้าก้อนแต่ว่าก่อนอันนี้ก็คือเต็ม <laughs> ก่อนอันนี้คือเต็มแก้วแต่ว่าตอนนี้เหลือสี่ห้าก้อนไม่เย็นมากไม่เย็นมากช่วงนี้เจฟังเพลงอะไรแนะนำหน่อยครับช่วงนี้ไม่ได้ฟังเพลงที่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ค่ะช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะฟังเพลงคือปกติน้ำหนึ่งจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงแบบ ที่มันอยู่ในกระแสหรืออะถ้าดังแบบดังมากๆก็อาจจะแบบผ่านหูหรือเคยได้ยินอะไรเงี้ยแต่จะไม่ใช่คนที่แบบถ้าเปิดเพลงระหว่างอยู่ในห้องแบบแต่งหน้าก็จะไม่ใช่เพลงที่แบบส่วนใหญ่จะไม่ใช่เพลงที่มันมีไม่ที่มันมีคนอะคือยังไงคือมันไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้เพลงที่มันแบบมีคนร้องอะไรอย่างเงี้ยจะเปิดเพลงแบบช่วงนี้กำลังอินเพลงแบบเปิดในปราสาทราชวังเป็นเพลงแบบว่าเหมือนบาร์บี้เต้นรำอะ <laughs> รู้สึกแต่งหน้าไปแล้วเฮ้ยหน้าแพงแต่งตาไปเฮ้ยตาแพงทาปากเฮ้ยปากแพงคิดไปเองแหละใช่รีวิวไฟในห้องหน่อยโห มีประมาณสามไฟ รีวิวหรอไม่เอาห้องมันรกอะจริงๆก็เก็บไปบ้างแล้วนะแต่ว่าแต่ห้องมันรกอ่ะงั้นให้เห็นแค่ไฟได้ไหมอะแต่ว่าไฟตรงเตียงมันยังไม่ได้เปิดอะอ่ะเอาตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้นะคะจะเป็นไฟอย่างนี้นะคะ มาวิงมาแวบเป็นไฟแบบหัวเตียงเออแบบเฮ้ยใครผ่านไปผ่านมาเฮ้ยศาลพระภูมิหรือเปล่าไม่ใช่นะแบบเห็นมาวิ่งมาแวบกระพริบไปกระพริบมาอันนี้เป็นเป็นไฟประดับก็จะอยู่ที่หัวเตียงคือจะเปิดตรงนี้มันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ทุกคนมันก็จะลากยาวไปยันแบบสุดปลายห้องอันนี้พระนะคะอันนี้จริงๆอยู่จะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งพระค่ะแต่ว่าช่วงนี้แบบเป็นกังวลเลยเอาพระมาไว้หัวเตียง ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยอุ่นใจดีนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ไฟจะช็อตไหมไม่รู้เหมือนกันค่ะยังไงก็ระหว่างไลฟ์ไปถ้าเกิดเห็นแบบเฮ้ยน้ำหนึ่งนั่งยิ้ม เป็นอะไรหรือเปล่า อารมณ์ดีอะไรหรือเปล่าแบบอยู่ดีนั่งยิ้มไปเฉยๆก็ไฟช็อตจ้าไฟดูดนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นแบบลากยาวมาจนแบบคือจะเป็นไฟที่แบบเป็นเส้นลากยาวมาจนสุดมุมห้องนะคะไฟนี่ไม่ได้แค่กระพริบอย่างเดียวนะจ๊ะเป็นแบบนี้ก็ได้ เอ๊ะหรือจะเป็นแบบสลับสลับแบบนี้หรือจะเป็นแบบทีๆแบบนี้เป็นแบบเป็นอันนี้เป็นอารมณ์แบบตื่นเต้นหรือจะเปิดค้างไว้เวลาแบบอ่านหนังสือก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะก็จะลากยาวมาจนแบบนี้ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ต้นไม้อันนี้ต้นไม้ปลอมจ้ะไม่ใช่ต้นไม้จริงนะ <laughs> แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะจ๊ะอันนี้เพื่อนออนซื้อให้เป็นลิ้นชักไว้ใส่ของอันนี้น้ำขวดเอาทิ้งก่อนไม่เข้านะจ๊ะโฆษณาไม่เข้านี่อันนี้จะเป็นเพื่อนออนซื้อให้อันนี้ซื้อมาให้นานมากแล้วตั้งแต่แบบอยู่หอเก่าแต่ว่าตอนอยู่หอเก่าไม่ได้เอามาใช้ไม่ใช่ว่าแบบไม่เห็นความสำคัญของของเพื่อนแต่อย่างใดแต่ว่าไม่มีที่ <laughs> อือฮะแล้วก็จะมีมีน้องโบ ตรงนี้มีน้องไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้จริงๆน้องไดโนเสาร์อยู่อยู่ใต้ต้นไม้แต่ว่าแบบอัญเชิญหลวงพ่อคูณมาก็เลยให้น้องไดโนเสาร์มาข้างล่างก่อน <laughs> แล้วก็จะมีไฟข้างล่างเตียงจะเป็นแบบว่าเป็นสีทุกคนไม่ใช่สีธรรมดาแต่เป็นสีชมพู ต้องดูแล้วทำไมอยู่ดีถึงมารีวิวไฟเตียงแล้วดิฉันก็รีวิวจ้ะเป็นคนบ้าจี้เฮ้ยเสียบปลั๊กไม่ได้อะเฮ้ยไฟจะดูดไหมเนี่ยนี่ค่ะทุกคนอันนี้คือเตียงใช่ไหมคะนี่จ้า ไฟใต้เตียงจ้าสีชมพูจ้าห้องใครมันจะปังปุริเย่ไปได้มากกว่านี้จ้าที่แบบมีไฟใต้เตียง <laughs> ไฟก็คือสั่ง Shopee มานั่นแหละไม่ไม่มีอะไรสลักสำคัญแล้วก็ไม่ได้แพง <laughs> ก็คือจะเอาไว้ใต้เตียงแบบนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นสีชมพูอะทุกคนแล้วเวลาสมมติถ้าเห็นปะเห็นแสงชมพูมันสาดสาดเข้าหน้าดิฉันไหมคะถ้าเกิดว่าแบบเรามาไว้ข้างนอกแสงมันจะชัดเกินอะอืมเรารู้สึกแบบรู้สึกปวดเฮดรู้สึกเมาอะ <laughs> ถ้ามันแบบชัดเกินก็อันนี้ก็คือจะแบบอยู่ล้อมรอบเตียงไปแบบนี้เลยจนสิ้นสุดทางค่ะสีชมพูคือต้องปิดไฟมันจะเห็นชัดกว่านี้เพราะว่าน้ำหนึ่งจะแบบถ้าเกิดว่าใกล้ๆจะนอนเลยก็จะปิดไฟห้องอันนี้ก็เป็นไฟห้องนะคะทุกคนอ่ารีวิวไฟห้องใช่อันนี้ไฟห้องจะมีหลายๆดวงแล้วก็แล้วก็ดวงนี้จ้าอ้าวหายไปไหนไม่ใช่อันนี้ดวงนี้จ้าดวงนี้พังจ้ะพังหนึ่งอันอันนี้อันนี้ฝากไปถึงฝากไปถึง <laughs> Official <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฝากนะคะน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งแจ้งไปแล้วนี่นะจ๊ะไฟพังจ้าหนึ่งอัน <laughs> คืออยู่ดีๆวันนั้นอะอยู่ดีๆไฟกระพริบทุกคนไฟกระพริบน้ำหนึ่งทำไมน้ำหนึ่งตกใจนึกว่าแบบอ้าวอ๋อไฟพังแล้วก็มีอีกอันนึงอีกอันนึงโอ้โหต้องนี่จ้ะต้องแหวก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 ต้นไม้ก่อนทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าไฟสีม่วงเออช่วงนี้คือเมื่อก่อนน้ำหนึ่งไม่ใช่คนที่ชอบสีม่วงเลยนะแต่พอละแบบช่วงหลังๆมานี้รู้สึกว่าสีม่วงเป็นสีที่รัก นี่จ้ะโอ้ยอันนี้มันรกอะต้องเคลียร์แป๊บนึงขอสร้างภาพแป๊บนึงนะคะทุกคนทุกคนใจเย็นๆนะจ๊ะเอานี้ลงก่อนว้ายอ่ะเห็นแค่นี้ก็ได้นี่ไม่เอาไม่เอาเอานี้ออก <laughs> นี่จ้ะทุกคนบังก่อนนี่นะคะนี่จะเป็นไฟสีม่วงค่ะนี่มีรากไม้อยู่ด้วยไฟสีม่วงจ้ะสั่งจากไหนมา Shopee เหมือนเดิม <laughs> และที่สำคัญมีไฟเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงจากอะไรจ๊ะ จากอะไรจ๊ะจากน้ำตกค่ะอ้าวน้องไม่หมุนอะแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะน้องไม่หมุน ต้องแบบนี้ หมุน หมุน ไม่หมุน น้องไม่หมุนอะอุตส่าห์ให้ซีนออกกล้องทั้งทีทำไมไม่หมุนนะอ๋อหรือว่าต้องเติมน้ำเพราะว่าคือเหมือนเราเทน้ำทิ้งไว้ในในน้ำตกใช่ไหมคะมันก็จะแบบมันก็จะแบบระเหยอะไรเงี้ยอืมต้องคอยเติมน้ำคืออยากโชว์ให้มันหมุนอะอันนี้ก็จะมีเป็นเป็นป่านะจ๊ะเป็นป่าเขาอะไรก็ว่าไปไฟหมดแล้วอะไฟอีกอันนึงก็คือไฟในห้องน้ำจะอยากดูไหมอะไม่น่าเนาะอ๋อมีไฟอีกอันนึงนี่จ้ะไฟแต่งหน้าที่ไม่สว่างเท่าไหร่นะอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้พอยังอะเรารีวิวพอหรือยังเที่ยงคืนแล้วมั้งเนี่ยคือตอนแรกว่าจะมาแป๊บเดียวเพื่อแบบอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะมีแมกไม้ทุกคนคนเห็นกระจกไหมเออรีวิวอ่ะแล้วก็ไฟห้องน้ำนะคะทุกคนไฟห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะมีสามดวงไฟห้องน้ำพอไฟระเบียงได้ไหมไม่เอากลัวจะตอนนี้มืดแล้วไม่อยากออกไประเบียงจะเป็นคนน้ำหนึ่งจะเป็นคนที่แบบว่าถ้ากลางคืนปุ๊บจะไม่ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ออกไประเบียงเด็ดขาดทุกหอที่อยู่มาพอเถอะครบทุกไฟแล้วค่ะไม่มีแล้วนี่แบบอีกสักแป๊บนึงแบบไฟชงไฟฉายอะไรอยู่ในลิ้นชักจะออกมารีวิวนะคะคุณแม่อยากไปอยู่ด้วยเลยค่ะ อุ๊ยระวังงูนะจ๊ะมาอยู่กับเจเจเพราะว่าต้นไม้เยอะมาก <laughs>
จะทำให้เธอเข้าใจความหมายผ่านดวงตาส่งบอกเธอให้จำฉันได้นะ ให้เป็นเหมือน first message ไป